กำลังดูวันหมดอายุของยา ในยาบางชนิดเนี่ยเราคิดว่ามันไม่น่าจะหมดอายุง่ายๆ แต่เขาก็มีวันหมดอายุเขียนไว้จริงๆนะ ทุกอย่างมีวันหมดอายุนะโยม นะเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้ชีวิตเรามันจะหมดอายุวันนี้หรือเปล่า นะร่างกายเราที่คิดว่ามันแข็งแรงดีแต่มันก็มีเหตุให้มันต้องหมดอายุตั้งหลายๆวิธีด้วยกัน อุบัติเหตุรถชนไฟไหม้น้ำท่วมเป็นลมเป็นแล้งไป มันก็หมดอายุได้หลายรูปแบบ งั้นถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งเจตนาในการที่สังเกตมันดีๆ นะบางทีทานยาไปก็ทานไปแล้วก็ผิดเหมือนกันเพราะว่ามันหมดอายุก็มีโทษต่อร่างกาย นะบางทีเราไม่ได้ตั้งเจตนาไม่ได้ตั้งใจดูว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้มีฉลากเขียนไว้แบบนี้ด้วยซ้ำไป ไม่มีเขียนบอกไว้แต่มันจะมีบางอย่างที่เป็นสัญญาณบอกได้ตั้งแต่เราเกิดแล้วว่า มีใครบ้างล่ะที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยรอดสักคน ตายทุกคนไม่มีใครไม่ตายสักคน นั่นน่ะเป็นฉลากใบใหญ่เลยทีเดียวที่บอกว่าเราก็สถานะเดียวกับเขาตายเหมือนกัน ความรักที่คิดว่ารักกันดีมันก็มีวันหมดอายุของมันอยู่ ก็เห็นหลายคู่ที่อยู่กันได้อยู่กันไม่ได้ชีวิตคู่หลายคู่ของโยมหลายคนก็แบบเดียวกันถ้าเราไม่ได้ตั้งใจไว้ว่า อาจจะอยู่ได้หรืออาจจะอยู่ไม่ได้ เราไม่ได้เป็นคนพิเศษของใครได้ตลอดหรอก ถ้าไม่ได้วางใจไว้แบบนี้บ้างเนี่ยวันหมดอายุขึ้นมาแล้วเราไม่รู้ตัว มันก็เป็นโทษเป็นภัยกับชีวิตชีวิตก็มีความทุกข์เพราะไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อน เหมือนกับการทานยาโดยที่ไม่ได้ดูวันหมดอายุก็จะมีโทษมีภัย ฉะนั้นเตรียมใจไว้ว่า เกิดมาแล้วเราทุกคนมีวันหมดอายุกับทุกเรื่อง ชีวิตก็หมดอายุความรักก็หมดอายุสถานะทางการงานการเงินทุกอย่างก็หมดอายุเราไม่ได้เป็นคนพิเศษของใครได้ตลอดไป เราไม่ได้เป็นคนพิเศษของตัวเองได้ตลอดไป ตัวเราเอง ที่หลงรักตัวเองหลงปลื้มตัวเองตั้งแต่เกิดมา อกหักเพราะรักตัวเองเพราะคิดว่ามันจะอยู่ได้ตลอดไปแต่สุดท้าย คำว่าตลอดไปก็ไม่มีจริง ฉะนั้นก็ขอเป็นข้อคิดเตือนใจสักนิด ก่อนจะฉันเช้าเช้านี้ ทุกอย่างมีวันหมดอายุไม่มีใครเป็นคนพิเศษของใครได้ตลอดจริงๆวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตก็ได้อาจจะหมดอายุวันนี้ก็ได้ ตั้งใจทำชีวิตให้เหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตจริงๆขอเจริญพรเป็นข้อคิดกำลังใจ